เส้นทางแถบนี้สวยงามครับเต็มไปด้วยภูเขาเลย แต่ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่รถสิบล้อวิ่งเยอะ สิบล้อขวางเป็นตับเลย อันนี้จะเป็นทางขึ้นวัดพระบาทน้ำพุนะครับ หลังจากออกในเมืองแล้วก็จะเลยมาที่วัดพระบาทน้ำพุ หลวงพ่ออลงกต อันนี้คือจากถนนใหญ่เข้ามา ด้านในด้านในทางที่จะไปวัดสี่กิโลจากถนน ปากทาง บรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติดีมาก รายล้อมไปด้วยภูเขา วัดพระบาทน้ำพุที่หลายคนเคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ วันนี้จะได้มาเห็นวัดพระบาทน้ำพุของจริง ที่ หลวงพ่ออลงกต อยู่ แถบนี้ก็จะมีแต่ไร่ข้าวโพดดินแดงดี จุดรับฝากของ
ที่ไปรับบริจาคมา ของวัดพระบาทน้ำพุ คนมาบริจาค คนมาบริจาค
วัดพระบาทน้ำพุถึงแล้วนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี อันนี้เข้ามาที่จอดรถนะครับบริเวณภายในวัด หมาน้อย มันจะหลบไหมนะ
ที่พักคนติดเชื้อ ที่พักคนติดเชื้อตรงนั้น เขามาจอดรถข้างหน้า ที่นี่สามสิบแปด ไม่เลี้ยว
อุโบสถ สำนักงาน ห้องรับบริจาคอ๋อเลี้ยวขวามั้งที่จอดรถ ที่จอดรถอยู่ด้านขวา อันนี้ห้องรับรอง วี ไอ พี รถจอด ถอยหาที่จอดรถก่อนนะครับ เรื่องในวันเอดส์โลกวัดพระ วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมถวายมุทิตา สักการะอายุวัฒนมงคลครบหกสิบเก้าปี พระราชสุทธิประชานาถเจ้าคุณอลงกตในวันศุกร์ที่เก้าธันวา สองห้าหกห้า ณ สนามกีฬา ใจฟ้าอะคาเดมี่ ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ชมฟรีคอนเสิร์ต นักร้องและศิลปินกว่าสองร้อยชีวิตเริ่มตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา วันที่เก้าธันวานะครับ อายุวัฒนมงคลครบหกสิบเก้าปี คนมีเมตตาก็หมายถึงคนที่เสียสละทำประโยชน์ให้แก่คนอื่นให้แก่สาธารณชนมากกว่าตนเอง ติดกับศาลาธรรมสังเวชนี้ก็จะเป็นเตาเผาศพนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายเตามากเพราะว่าช่วงที่เอดส์ระบาดนี้ คือคนตายเยอะ เนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับมีกี่ปล่องเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก มีหกปล่องเลยนะครับ